มาแล้วครับ มาแล้ว วันนี้งานเยอะหน่อย เลยไม่มีเวลาส่ง วันนี้จัดชุดเต็มให้ด้วยนะครับ พิจารณาดูนะครับ ชุดเด่น ชุดรอง ชุดกัน วันนี้จัดไปหนักๆ เน้นๆ ทั้งวันเลยนะครับ แต่เช้ายันดึกเหมือนเดิม ถ้าคนชอบเล่นนะครับ ทุกลาวทุกนอย จัดไปครับ วันนี้ชุดเดียวเล่นทั้งวันเลยนะครับ ใครชอบเล่น ใครเล่นน้อยๆ ก็เล่นพิเศษ ปกติ VIP ก็พอนะครับ ถ้าใครชอบเล่นว่างๆ ก็เล่นได้ทั้งวันครับ แต่เช้ายันถึง 6 ทุ่มนะครับ ทุกลาวทุกนอย จัดไปครับ วันนี้จวดๆ ครับ วันนี้ โชคดีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย พอได้ใช้ จัดไปพี่น้อง มื้อนี้หาค่ากับข้าว เล่นน้อยๆ แต่เล่นนานๆ เล่นได้ทุกวัน เล่นยังไงไม่ให้เสีย พิจารณาดูเอาเองนะครับ วิธีการเล่น เล่นยังไงไม่ให้เสียตังค์ ให้ได้ทุกวัน เล่นน้อยแต่เล่นนาน แต่ขอให้ได้ทุกวัน ดูเอาเองนะครับ พิจารณาเอาเอง เล่นยังไง เล่นให้ได้ตังค์ มีชุดเด่น ชุดรอง ชุดกัน พิจารณาเอานะครับ แล้วก็มีตัวเน้น ตัวรอง ตัวอะไร เราก็จัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ